เรื่องจริงของความล้มเหลวนะคะ บุคคลสำคัญของโลกหลาย ๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณได้ไปอ่านดูจะรู้ว่าไม่มีใครเลยที่ไม่ได้เคยล้มเหลวมาก่อน ไม่ใช่ว่ามาปั๊บสำเร็จปุ๊บ แต่ทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าใครจะอดทนได้มากกว่า ใครจะฝึกฝนได้มากกว่า ใครที่เชื่อว่าเราทำได้มากกว่าและไม่เคยละสายตาจากเป้าหมายเว้ย วันนี้เอดิสันค่ะ ทดลองหลอดไฟเป็นหมื่นๆครั้งแล้วก็ล้มเหลว แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อในหัวของเขาว่าเฮ้ยก็กูจะผลิตหลอดไฟให้ได้อะ แล้วเขาก็ทำมันได้ สองพี่น้องตระกูลไลท์ค่ะ ผลิตเครื่องบินในขณะที่คนอื่นว่าแม่งบ้าค่ะ และเขาไม่ได้สำเร็จในครั้งแรกค่ะ แต่เขาก็ทำไม่หยุดจนวันที่เขาได้ผลิตเครื่องบินได้สมบูรณ์แบบ เห็นไหม ทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ เขาไม่ได้เกิดมาแล้วสำเร็จเลยนะคะ แจ็คหม่า สตีฟ จ็อบส์ มาร์ค ซักเบิร์ก ทุกคนหมด วันนี้ถ้าเราวันนี้เรายังไม่เสร็จถ้าวันนี้เรายังไม่สำเร็จอย่าเพิ่งท้อ เพราะวันหนึ่งแม่งจะเป็นวันของเราเว้ย กอดความฝันเราให้แน่นๆ อย่าให้น้ำลายราคาถูกมาทำให้ความฝันเราแม่งเลือนลาง